เคยลองนึกย้อนกลับไปดูไหมครับว่าทำไมเรื่องเล่าบางเรื่อง อย่างนิทานที่เคยฟังตอนเด็กๆเนี่ย มันถึงได้ติดอยู่ในหัวเรานานกว่าบทเรียนที่ท่องจำในห้องเรียนซะอีก นั่นแหละครับ คือพลังของสิ่งที่เรียกว่าการเล่านิทาน ที่มันสามารถฝังบทเรียนบางอย่างไว้ในใจเราได้แบบข้ามเวลาไปเลย ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสำคัญของเราในวันนี้เลยครับว่าทำไมความผิดพลาดบางอย่าง แค่ครั้งเดียวนะ แค่ครั้งเดียวจริง ๆ แต่มันกลับสร้างแผลในใจที่ลึกซะจนเราจำไปตลอดชีวิต แล้วก็ไม่อยากจะกลับไปเจออะไรแบบนั้นอีกเลย เรื่องราวที่เราจะมาคลี่คลายกันวันนี้ มีคำตอบที่น่าทึ่งให้กับคำถามนี้อยู่ครับ เอาละครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ย มันเริ่มต้นขึ้นในยุคปัจจุบันนี้แหละ ที่วัดแห่งหนึ่ง มันมีเรื่องขัดใจกันเล็กๆ น้อยๆ ระหว่างพระภิกษุสูงวัยรูปหนึ่ง กับสามเณร ดูเผินๆก็เหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมครับ แต่ใครจะไปรู้ล่ะว่า รอยร้าวเล็กๆ ที่เห็นเนี่ย รากของมันยังลึกลงไปในอดีตชาติแบบไม่น่าเชื่อเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ในโรงธรรมสภาที่ควรจะสงบสงบเนี่ย บรรยากาศกลับตึงเครียดมาก พระเถระผู้ใหญ่กำลังร้องห่มร้องไห้อ้อนวอน แต่อีกฝั่งหนึ่งสามเณรกลับนั่งนิ่ง เฉยชา คือใจแข็งแบบน่าประหลาดใจมากๆ พอไปสืบสาวราวเรื่องกัน ก็เลยได้เห็นภาพที่มันชัดขึ้นครับ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ พระเถระเนี่ยชวนเด็กคนนี้มาบวชเองกับมือเลยนะ แต่แทนที่จะดูแลสั่งสอนกันดีๆ กลับด่าทอทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเณรทนไม่ไหว หนีไปสึกมาแล้วถึง2ครั้ง แล้วครั้งนี้ไม่ว่าพระเถระจะอ้อนวอนแค่ไหน เณรก็ไม่แม้แต่จะหันไปมองเลยครับ แล้วคำพูดที่เณรพูดออกมานะครับ มันสั้นๆ แต่โคตรจะเด็ดขาดเลย เรานั้นไม่อาจดูแลท่านได้แล้ว ประโยคเดียวจบ มันบอกชัดเลยว่าความอดทนมันหมดลงแล้วจริงๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ที่ทำให้เด็กคนหนึ่งตัดสินใจได้แน่วแน่ขนาดนี้ และแล้วคำตอบของปมปริศนานี้ก็มาจากองค์พระศาสดาครับ พอพระองค์ทรงทราบเรื่องทั้งหมด ก็ตรัสขึ้นมาว่า ความรู้สึกที่มันฝังลึกอยู่ในใจของสามเณรเนี่ย มันไม่ได้มาจากเรื่องที่เกิดขึ้นซ้ำๆในชาตินี้นะ แต่มันมาจากโทษร้ายแรงที่ได้เห็นกับตา แค่ครั้งเดียวเท่านั้นในอดีตกาล โอเค ทีนี้ล่ะครับ เรากำลังจะดำดิ่งลงไปในต้นตอของเรื่องทั้งหมด พระศาสดาทรงเล่านิทานชาดกเรื่องหนึ่งขึ้นมา เพื่อไขทุกอย่างให้กระจ่าง ซึ่งเรื่องเล่านี้ล่ะครับ ที่จะพาเราย้อนเวลากลับไปไกลแสนไกลเลย ภาพตัดกลับไปในอดีตเลยนะครับ ไกลมาก ที่นครพาราณสีในยุคของพระเจ้าพรหมทัตเป็นเมืองที่รุ่งเรืองมากๆ และที่นี่แหละครับ คือฉากของเรื่องราวที่ตัวละคร3ชีวิต จะต้องมาพบเจอกันแบบคาดไม่ถึงเลยทีเดียว ตัวละครที่เราต้องจับตาดูให้ดีในนิทานเรื่องนี้เนี่ยมีอยู่ 3 ชีวิตครับ 1. คือหมองูที่เลี้ยงลิงไว้ช่วยทำมาหากิน 2. คือลิงน้อยผู้ซื่อสัตย์ที่คอยติดตามเจ้านายไปทุกที่ และ 3. คือพระโพธิสัตว์ ซึ่งในชาตินั้นท่านเกิดเป็นพ่อค้าขายข้าวเปลือกที่มีจิตใจเมตตามากๆ เรื่องมันเริ่มจากที่ว่า วันหนึ่ง หมองูก็เอาลิงเนี่ยไปผูกทิ้งไว้ที่ร้านของพ่อค้าข้าวเปลือก แล้วตัวเองก็หายไปเลย หายไปแสดงงู ไปดื่มเหล้า เพลินจนลืมลิงไปเลยครับ 7 วันเต็มๆที่ไม่เคยกลับมาดูดำดูดี แต่โชคยังดีนะ ที่ทุกๆวันที่ลิงถูกทิ้งพ่อค้าข้าวเปลือกก็สงสารเอาอาหารมาให้กินทุกวัน เป็นภาพที่มันต่างกันสุดขั้วเลยนะครับ ระหว่างความใจดีของคนแปลกหน้า กับความไร้ความรับผิดชอบของคนที่เป็นเจ้าของ แล้วพอครบ 7 วัน ในที่สุดหมองูก็โผล่กลับมาครับ และฉากการเผชิญหน้าระหว่างเขากับลิงน้อย ที่หิวจนไส้จะขาดนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดเลย พอลิงเห็นเจ้านายกลับมาก็ดีใจสิครับ ร้องขออาหารใหญ่เลย แต่สิ่งที่ได้กลับมาคืออะไร คือคำพูดเย็นชาๆว่า ข้าไม่มีอะไรให้เจ้ากินหรอกนะ โอ้โห คือไม่สนใจไม่ใส่ใจเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วเรื่องมันไม่จบแค่นั้นนะ พอลิงมันยังร้องไม่หยุดเพราะหิวจัดๆ หมองูก็รำคาญครับคว้าไม้ไผ่ที่อยู่ใกล้ๆมาได้ แล้วก็ฟัดเปรี้ยงเข้าไปเลยเต็มแรง โอ้โห การกระทำรุนแรงแค่ครั้งเดียวนี่แหละครับ ที่มันกำลังจะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาลสำหรับลิงน้อยตัวนี้ บทเรียนครั้งนั้นมันฝังลึกลงไปในใจของลิงน้อยไปเลยครับ และแล้วโอกาสที่จะหนีจากชะตากรรมนี้ ก็มาถึงเร็วกว่าที่คิด วันต่อมา หมองูก็พามันไปที่อุทยาน ผูกไว้กับต้นไม้เหมือนเคย แล้วตัวเองก็คงจะเพลียจัด พลาวหลับไปเลย และนั่นแหละครับ คือโอกาสทองของลิงน้อย ลิงเห็นแบบนั้นรออะไรล่ะครับ แก้เชือกสิครับ พยายามแกะ พยายามดึงจนเชือกหลุด แล้วก็ปีนพรวดขึ้นไปบนต้นมะม่วงที่อยู่ไกลๆเลย ในที่สุดก็ได้กิน ได้เป็นอิสระสักทีเป็นภาพที่แบบโล่งใจแทนเลย ทีนี้พอหมองูตื่นมา อ้าว ลิงหาย อ๋อ อยู่บนต้นไม้นั่นเอง คราวนี้มาไม้ไหนรู้ไหมครับ มาไม้อ่อนเลยจ้า ใช้คำพูดหวานหวานเรียกสะเพราะเลยว่า สหายหน้างาม โห มันคนละเรื่องกับเมื่อวานที่เอาไม้ไผ่ฟาดเลยนะย่างกับคนละคน แต่ลิงตอบกลับมาว่าไงรู้ไหมครับ มันบอกว่าข้าจำได้นะ ที่ท่านทำทั้งหมดน่ะ อย่าหวังเลยว่าจะกลับไปอีก โอ้โห คำพูดนี้มันบอกทุกอย่างเลย ความไว้ใจมันพังไปแล้ว การกระทำแค่ครั้งเดียวมันทำลายทุกอย่างจริง ๆ คำพูดหวานๆแค่ไหนก็ซ่อมไม่ได้ แล้วลิงก็หายลับเข้าไปในป่าเลยครับ ทิ้งไว้แต่บทเรียนสำคัญว่า ความไว้ใจที่พังแล้ว มันประสานกลับคืนมาไม่ได้ง่าย ๆ พระนิทานเรื่องนี้จบลง พระศาสดาก็ทรงดึงเรื่องราวทั้งหมดกลับมาสู่ปัจจุบันครับ เพื่อจะเฉลยปมที่ผูกไว้ตอนแรกให้ทุกคนได้เข้าใจ และนี่คือบทสรุปที่ทุกคนรอคอย การเฉลยว่าใครเป็นใครในเรื่องนี้ หมองูใจร้ายในวันนั้นก็คือพระเถระแก่องค์นี้นี่เอง ส่วนลิงน้อยที่ถูกทำร้ายจนฝังใจ ก็คือสามเณรคนนั้น และพ่อค้าข้าวเปลือกใจดี ก็คือองค์พระศาสดาในอดีตชาติ พอรู้แบบนี้ปุ๊บโอ้โห ทุกอย่างกระจ่างเลยใช่ไหมครับ นี่แหละครับคือคำตอบของทุกอย่าง ว่าทำไมความผิดพลาดแค่ครั้งเดียว มันถึงเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาลได้ ก็เพราะบาดแผลที่เกิดจากการกระทำในครั้งนั้น มันไม่ได้จบแค่ในชาตินั้น แต่มันฝังลึก ข้ามภพข้ามชาติมาจนถึงทุกวันนี้เลย สุดท้ายเรื่องนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้พวกเราได้คิดกันต่อนะครับว่า แล้วบทเรียนจากอดีตของพวกเราล่ะครับ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย โดยเฉพาะเรื่องที่มันเคยทำให้เจ็บมากๆ มันกำลังกำหนดตัวตนและการตัดสินใจของเราในวันนี้อยู่หรือเปล่า เป็นคำถามที่น่ากลับไปขบคิดต่อจริง ๆ ครับ